ชมมวยคู่เอกนะครับมวยรอบเงินล้านอีซูซุ ระหว่างเพชรไทยแขวงเมืองวิเศษหรือว่าปบุรพานะครับ มาเช้ามาร้อยสิบ มาร้อยสิบแปดลดหนึ่ง น้ำเงินคือซุปเปอร์ท็อปสิทธิ์เด่นศึกมาร้อยสิบเก้า ลดไปสองปอนด์ตอนนี้คุณจิรยุทธ์นะครับ อดิเทพ พารางกูลนะครับผู้แทนจากบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด เป็นผู้แทนนะครับมอบพวงมาลัยให้กับนักมวยทั้งคู่
ค่ะแล้วก็เพื่อเป็นการสนับสนุนศิลปะมวยไทยเครื่องทำน้ำแข็งนิวตันมอบเงินสด สามพัน บาทแก่นักมวยที่ชนะน็อกยกใดก็ได้วิลล่าคาเฟ่ปากซอยศูนย์วิจัยคืนนี้ไปพบกับแมงปอชนทิชาวันที่สิบหกพบเสรีรุ่งสว่างยี่สิบเอ็ดยุ้ยยาเยอะยี่สิบสามหลิววลิศลายี่สิบแปดเอกชัยศรีวิชัยยี่สิบเก้าชัยยามิตรชัยวันที่สามสิบพบไวยพจน์เพชรสุพรรณที่วิลล่าคาเฟ่น้ำมันเครื่องปิโตนัทหนึ่งในคุณภาพน้ำมันเครื่องมีให้เลือกทั้งรุ่นกระป๋องเหล็กกระป๋องพลาสติกมีกลิ่นหอมสัญลักษณ์โลโก้จำง่ายๆรูปหัวม้าในกรอบวงกลมสีเหลืองมีจำหน่ายแล้วทั่วประเทศนภาลัยซีฟู้ดถนนเพชรเกษมซอยหกสิบสามคืนนี้ไปสนุกกันโดยพบกับต้อมเรนโบว์แล้วก็วันที่ยี่สิบสองพบต้อมรัชนีกรพันมณีเจ้าของอัลบั้มอ่อยเหยื่อยี่สิบแปดพบเย็นจิตพรเทวียี่สิบเก้าพบอาภาพรนครสวรรค์มีโชว์ไม่มีชาร์จบริหารงานโดยเฮียเบิ้ม บริษัทโอสถสภาจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มจุดสามห้าเจ็ดโดยร้อยตำรวจเอกสุรัตน์โอสถานุเคราะห์สนับสนุนศึกเจ้ามวยไทยค่ะสำหรับประวัติของคู่ที่สี่ในวันนี้นะคะก็มุมแดงนั้นเป็นมวยไฟเตอร์อายุสิบเจ็ดปีค่ะเพชรไทยแขวงเมืองวิเศษหรือสันเพชรเทศฤทธิ์น้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด สิบแปดปอนด์นะคะลดไปหนึ่งปอนด์เกิดที่จังหวัดชลบุรีค่ะชกมวยมาทั้งหมดเจ็ดสิบหกครั้งชนะหกสิบครั้งแพ้สิบสี่ครั้งเสมอสองครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนเหนือเพชรศักดิ์หอมสินที่เวทีลุมพินีส่วนมุมน้ำเงินนั้นเป็นมวยฝีมือเช่นเดียวกันนะคะอายุสิบเจ็ดปีก็คือซุปเปอร์ท็อปสิทธิ์เด่นศึกหรือสลาวุธวอนอินน้ำหนักที่ชั่งเมื่อเช้าหนึ่งร้อยสิบเก้าปอนด์ลดไปสองปอนด์เกิดที่กรุงเทพค่ะชกมวยมาทั้งหมดเจ็ดสิบเจ็ดครั้งชนะหกสิบสองครั้งแพ้สิบสองครั้งเสมอสามครั้งครั้งสุดท้ายที่ชกนั้นชนะคะแนนเพชรดำวอเดชวันมิตรที่เวทีราชดำเนินเชิญพบกับคุณสมิงขาวและคุณองอาจค่ะ
แม่พูดแต่ว่าที่ผ่านมานะครับคุณองอาจครับ
ครับ
สองครั้งมีสายบีขนองศึกเคทียิมก็ฟันไปสองแต้มโดยชนะเทพนครสศรีสมพงษ์ แล้วก็เริงน้อยววราพลได้สองแต้มชนะเสือหุ่นเล็กทอโสติเพ็งทอโสติพงษ์แล้วก็สายซี สัปดาห์ก่อนนะครับสัปดาห์ที่แล้วก็ปรากฏว่าวันสงกรานต์อคุณทรได้ไปสามแต้มเนี่ยเป็นฝ่ายชนะน็อกได้สามแต้ม
ครับ ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือคงฤทธิ์ต่อเฉลิมชัยชนะแรมโบ้รับไปสองแต้ม
สองแต้มนะครับเพราะว่าถ้าเผื่อว่าได้นับได้น็อกก็มีรางวัลพิเศษให้นี่เป็นการชกประเดิมของสายดีนะครับสำหรับมวยทั้งคู่เพชรไทยเมืองวิเศษกับซุปเปอร์ท็อปศิษย์เด่นศึกนะครับเพชรไทยนั้นเป็นนักมวยเรียกว่ามาจากโน่นแหละครับ เชื้อสายเมืองชลครับ คุณ จ่าหินปบุรพาครับเป็นผู้ดูแลแล้วก็พันตรีสุรัตน์รัตนสังสนับสนุนอยู่นะครับ <laughs> มี ทางด้านซุปเปอร์ท็อปครับนักชกที่เนี่ยเกิดในกรุงเทพครับกทมห้วยขวางนี่เองแล้วก็โตขึ้นมาก็มาฝึกหัดมวยกันมาแล้ววันนี้เตรียมตัวมาดีมาออกตู้ ชกมาตั้งแต่อายุประมาณสามสิบกิโลกรัมนะครับ คุณนกแลประยุทธ์สายคำไปสืบเสาะมาอุ๋ยบอกว่าก่อนขึ้นเวทีนี่บอกเพชรไทยบอกว่าเตรียมตัวมาดีเยี่ยมทีเดียวครับเป้าหมายก็อยากจะเป็นเจ้าพลังแชมป์มวยรอบอีซูซุ นะครับซึ่งก็ต้องรอรุ้นกันนะครับ การชกออกตู้วันนี้ครั้งแรกของศึกเจ้ามวยไทยแล้วครับ ซุปเปอร์ท็อปบ้างเขาบอกก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกัน งานนี้ถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มาว่าอย่างนั้นครับแต่ว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มาแล้วจะแพ้ชนะต้องลุ้นกันโอ้ย โอ้โห เอาละครับ นั่นก็คือ เบื้องหน้าก่อนที่จะขึ้นเวทีกันนะครับสำหรับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมวยรอบเจ้าพลังอีซูซุที่มาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ซุปเปอร์ท็อปนี่วันนี้เริ่มครับออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกเลยทีเดียว ในขณะที่อุ้ยหมดยกที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมกำลังชมรายการศึกเจ้ามวยไทยในคู่ที่สี่ก็ผ่านไปหนึ่งยกแล้วนะคะสำหรับนักมวยที่ชนะน็อกเร็วที่สุดประจำเดือนออริโอไมซินมอบเงินสด หนึ่งหมื่น บาทออริโอไมซินใช้รักษาแผลติดเชื้อฝีหนองพยารัตสเปรย์เครื่องสำอางพิเศษสำหรับท่านชายผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติตอนนี้มีรุ่นใหม่เป็นครีมชื่อห่อแรดวางจำหน่ายแล้วใช้ง่ายพกสะดวกมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วไปขณะนี้สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทราได้ทำการปรับปรุงคลับเฮาส์ถนนทางเข้าโปรช็อปเสร็จสมบูรณ์แล้วแวะไปทดสอบฝีมือได้ทุกวันที่สนามกอล์ฟเนเชอรัลพาร์ครามอินทราบริหารงานโดยคุณเอกพลทิพย์สุบรรณค่ะ
ครับก็บอกกล่าวสำหรับชาวมวยให้ทราบกันนะครับกำหนดการพระราชทานเพลิงศพร้อยโทไฉนผ่องสุภาณฌาปนสถานกองทัพบกวัดโสมนัสวิหารนะครับวันจันทร์ที่ยี่สิบสี่กันยายนนี้นะครับเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีบรรดาพี่น้องชาวมวยครับลูกๆหลานๆญาติมิตรเพื่อนฝูงก็ไป ร่วมฌาปนกิจศพได้นะครับ
สู่รายการมวยในศึกชิงแชมป์มวยสยามภาคใต้นิด้าการกุศลณสนามโรงยิมเนเซียมสนามกีฬาสุราษฎร์ธานีวันเสาร์ วันเสาร์ยี่สิบสอง รายการนี้ก็มีพิชิตศึกลูกเจ้าแม่รันตีกับธงชัยสกิติชัยหน้าสวนสสิประภายิมกับเพชรเสรีสิทธิ์บางพระจันทร์จัดโดยกลุ่มนิด้ารุ่นสิบสุราษฎร์ธานีคุณสุวิทย์ลิ้มสุวรรณ
ยกที่สองของคู่เอกศึกเจ้ามวยไทยวันนี้ครับเป็นมวยรอบอีซูซุ เจ้าพลังครับมา ครั้งที่สิบสองนี่ยิ่งใหญ่ครับมีมวยสิบหกคนด้วยกัน ส่งขึ้นมาชกนี่โอ้โหต้องแบ่งกันเป็นสี่สายแล้วครับ ฝ่ายแดงนั้น อุ้ยเด้อ นั้นฝ่ายแดงก็คือเพชรไทยเพชรเมืองวิเศษครับ น้ำเงินซุปเปอร์ท็อปศิษย์เด่นศึก กรรมการโกมลใบเงินครับบนเวที ตอนนี้สาม นาทีแรกที่ผ่านไปนั้นก็ยังไม่มีอะไรมากมายแล้วครับผลัดกันเรียกว่าเครื่องยังไม่ร้อนก็ต้องระมัดระวังกันนิดหน่อยนี่ยกที่สอง แดงนั้นจะได้เปรียบในรูปร่างส่วนสูงนิดหน่อยครับแต่ว่าโอ้โหช่วงชกลีลาท่าทางหน่วยก้าน ก็ไม่ต่างอะไรกันมากมายคล้ายคลึงกันครับ ขึ้นอยู่กับว่าอาวุธแล้วก็ สติปัญญาครับการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าบนเวทีเวทีเวลานี้แหละครับใครจะเป็นอย่างไรต้องดูกันตีทีนึง กรรมการยังอ้าวแยกออกมาแล้วต่างหยุดครับ หยุดแยกชกครับคือเอ่อกรรมการที่จะต้องใช้ครับภาษา ภาษาบนเวทีมีอยู่แค่นั้นครับ ก็ยังดูว่าระวังระวังกันอยู่นะคุณสมิงขาวทั้งคู่ครับ
แม่พูดถึงว่าน้ำเงินเนี่ยซุปเปอร์ท็อปศิษย์เด่นศึกในคุณองอาจครับ
ครับ
ลูกชายของนักมวยเก่าในอดีต
ครับ
คุณองอาจก็มาเป็นนักข่าวอยู่แล้วสมัยนั้นน่ะ
ใครล่ะครับ
ก็เด่นศึกศักดิ์นิพางอะครับ
โอ้โหคนนี้ฝีมือเขาเรียกว่าเหลือเกินนะครับมาดูว่าลูกไม้จะหล่นไกลต้นหรือเปล่านะครับและวันนี้คุณพ่อครับมาคุมด้วยตัวเองเลยทีเดียวอ่านแหละ เอาละครับ หน้าตาใช้ได้ครับ แข้งขวาเป็นไงครับโอ้โห ลูกลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นแล้วครับตอนนี้ หนักๆครับ ชื่อซุปเปอร์ท็อปนี่ อ่าแล้ว เพชรไทยโดนครับ จังหวะออกแข้งซ้ายแข้งขวาของทางด้านซุปเปอร์ท็อปดีทีเดียวครับ หมดยกเสียก่อนครับเดี๋ยวมาชมยกต่อไป ก็ผ่านไปแล้วนะครับสองยกทางด้านซุปเปอร์ท็อปนะมาออกข้างดีเหลือเกินครับทางซ้ายทางขวาลีลานี่วันนี้ครับเด่นศึกคุณพ่อนี่มา train ด้วยตัวเองเลยทีเดียวก็มาดูกันว่าความเฉลียวฉลาดนั้นจะเป็นอย่างไรในขณะที่เพชรไทยเองก็ต้องพยายามเร่งแก้ไขสถานการณ์นะครับแต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรแตกต่างกันมากครับเพราะว่าเพิ่งจะสองยกเท่านั้นเองฝากข่าวถึงแฟนๆคอนเสิร์ตนิดนะครับว่าขอเชิญชมคอนเสิร์ตกาแฟเพนเน็กซ์วันเสาร์ที่หกตุลาคมครับที่สนามหน้าเพนซับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางมีกองทัพลูกทุ่งนะครับโอ้โหเรียกว่ายกกันไปมากมายครับเอกชัยศรีวิชัยสิทธิพรสุนทรพจน์แล้วก็สุดาศรีลำดวนแล้วก็มอเตอร์ไซค์ห้าง ร็อกแสลงนะครับโอ้โหไปชมกันได้วันเสาร์ที่หกตุลาคมที่สนามหน้าเพนซับอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับกาแฟเพนเน็กคอนเสิร์ต
แต่ว่าคืนนี้นะครับ ไปที่วิลล่าคาเฟ่นี่ไม่ต้องห่วงชน
ครับ
ชนทิชานะครับแมงปอชนทิชาวันนี้ในยุคของซออ้อยนะครับพรุ่งนี้มีเสรียุ้ยมายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสามหลิวเอกชัยยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าชัยยามิตรชัย
ยกที่สามครับมวยรอบอีซูซูครับครั้งที่สิบสองโอ้ยเข้ามาครับ ซุปเปอร์ท็อปฝ่ายน้ำเงินฝ่ายแดงนั้นก็คือ เพชรไทยครับ กรรมการโกมลใบเงินผู้ชี้ขาดบนเวทีปล้ำตีกันอยู่อ้าวได้ลุ้น ชิงไหวชิงพลิบชิงเหลี่ยมกันแล้วครับ มาดูว่ามวยคู่นี้ ไม่ห่างครับ เพราะว่ามาทีมงานนี่กว่าจะส่องกล้องคัดเอามาสู้กันในมวยรอบนี่ก็ต้องพินิจพิเคราะห์กันเป็นอย่างดีแล้วครับ หาจังหวะลูกได้เปรียบเสียเปรียบแล้วก็ มาสู้กันเอามาหนักๆครับทางด้านเพชรไทย ช้าแต่ว่าหนักแน่นอน ในขณะที่ซุปเปอร์ท็อปอ้าวตั้งรับแล้ว เบากว่าบางกว่าครับ จังหวะก็ตกตีโอ้โหลูกนี้โอ้โหเอาละครับ สนุกครับคู่นี้ได้ลุ้น
แม่มวยวันนี้ชกมาสามคู่แฟนมวยนี่ เหงื่อตกทุกคู่มาคู่นี้คู่เอก มวยรอบเงินล้านอีซูซุอีกครั้งหนึ่งครั้งที่สิบสอง มวยรอบนี้แล้วไม่ต้องห่วง แล้วงวดนี้มีถึงสี่ เรียกว่าแยกกันเป็นสี่รอบนะครับ
สี่สาย
มีสี่สายสี่สายครับ
สิบหกคนครับ
ครับ
เอาละครับต้อง คิดคัดกันไปแล้วครับใครจะหลุดเข้าไปรอบ ตัดเชือกตีอ้าวมาเสียงดังครับทางด้านเพชรไทยกองเชียร์ดีมาตีดังทีเดียว บางทียังไม่ทันตีเลยครับกองเชียร์ล้ำหน้าไปแล้วออฟไซด์ไปนิดหนึ่ง <laughs> ก็เป็นเรื่องของกองเชียร์ครับ เด่นศึก
บางทีบะ
ซุปเปอร์ท็อปครับมาไปเรียกเอาคุณพ่อนะคุณสมิงขาว
ซุปเปอร์ท็อปสิทธิ์เด่นศึก
ครับ
หรือว่าลูกชายของเด่นศึกศักดิ์นิพา ฝ่ายแดงเพชรไทยแข็งแรงเข่า เพชรไทยนี่แขวงเมืองวิเศษหรือว่าปบุรพานี่ใจหินมาเองเลยคุณอาจมาดูอยู่ที่มุมเลย
ครับ นั่นติวเข้มยืนลุ้นอยู่เหมือนกัน <laughs> ถ้าซ้อมไม่ดีเป็นลมเหมือนกันนะครับประเภทยืนไซด์ขอบเวทีนี่ ตีเอาแล้วครับเชียร์ดังๆตีแรงๆโอ้ยเอาแล้วครับเด่นศึกซุปเปอร์ท็อปครับก็ขยับขึ้นมา มีหมัด ซุปเปอร์ท็อปน้ำเงินนะครับเพชรไทยฝ่ายแดงตีต่างฝ่ายต่างตีมีทัดมาลาเอาแล้วครับเล่นศอกอาวุธสั้นเข้าหากัน อ่าเรียกว่าสามคู่วันนี้ปรากฏการใหม่ครับ แตกทุกคู่สามคู่ที่ผ่านมาเหลือคู่นี้แหละครับ หมดยกที่สาม ศึกเจ้ามวยไทยวันนี้นะครับคุณสมิงขาวถ้ามีคะแนนเต็มร้อยนี่ไม่ได้ยกยอพวกเดียวกันเองนะต้องให้เต็มร้อยเลยนะครับ
ครับ แม่วันนี้และมวยแตกทุกคู่ด้วย
ครับแล้วสนุก
แอนตา แอนตาซินนี่ร้อนแล้ววันนี้นะครับเพราะว่าเข็มละห้าร้อยมอบทันทีเลยแต่เตะก้านคอนี่ยังไม่เคยได้เจอนะครับในช่วงหลังๆ
ครับ ครับ อ่าแล้วครับไม่แน่ครับเดี๋ยวอาจจะได้ดูคู่นี้แล้วก็นี่แหละครับทางด้านฝ่ายแดงครับเพชรไทยลุยในยกที่สามนี่เสียงเชียร์ดังสนั่นทีเดียวทางด้านซุปเปอร์ท็อปเองก็ยังไม่ได้ย่นย่อแต่อย่างใดนะครับ คุณคุณพ่อครับเด่นศึกนี่ติวเข้มเป็นยังไงต้องดูว่าเอ่ออ่าละครับขึ้นขึ้นไปเองเลยนั่นแหละครับนั่นแหละอ้าวแล้ว
อ่า
ก็ต้องดูครับว่ายกที่สี่จะแก้ไขสถานการณ์ได้หรือไม่เพราะว่าดูแล้วนี่แรงปะทะจะเสียเปรียบฝ่ายแดงนิดหน่อยครับ
รายการมวยในศึกเจ้ามังกรยี่สิบห้ารายการนี้เสียส่งนะครับ ได้จัดเอายอดบัวงามกับวัชระชัยทวริศน้อยกับมันจาแล้วก็ทองไทยจะต่อยกับแสงมรกตโพแก้วจะชกกับแสนชัยกีฬาเกรียงไกรครับ
ยกที่สี่ครับนี่คือมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สิบสอง นี่แหละครับมาศึกเจ้ามวยไทยนำเสนอ ซุปเปอร์ท็อปน้ำเงินตีตอกมือมาเพชรไทยฝ่ายแดงครับ เพชรไทยเพชรเมืองวิเศษหรือว่าปอบุรพานี่ครับตีตีแทงเข้าไปทีหนึ่ง อะไรซุปเปอร์ท็อปก็จิ้ม มาแล้วครับ มือต้องมาก่อนครับมือต้องต้องเกาะได้แขนต้องเกี่ยวติดถึงจะตีได้แล้วครับ รัดเอวเอาไว้ตี ก็เรียกได้ว่าอาวุธคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นใครทำมากได้มากครับ จังหวะใครจะหลวมเท่านั้นเองแหละครับ
ไปต่อกันบนเวทีอีกเดินตลอดนะครับเพชรไทย น้ำเงินซุปเปอร์ท็อปพลิกหมุนเหลี่ยมลูกแข็งแรง เพชรไทยนะครับ ซุปเปอร์ท็อปมีเหลี่ยมมีพลิกไปเรื่อย
ถ้าจะว่ากันไปแล้วนี่อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับว่าทางด้านเพชรไทยนี่จะได้เปรียบก็ตรงที่แรงปะทะแล้วครับตีแต่ละทีนี่เห็นชัดเจนว่าหนัก ในขณะที่ซุปเปอร์ท็อปก็อาศัยทำมากเขาว่า แต่ว่าแม่ แรงปะทะนี่ครับจะเป็นปัญหานิดหน่อย ไม่แน่ครับยังไม่มีอะไรแน่นอนหมัดเข้าไปอีกทีนึงเพชรไทยจิ้มแต่ว่าซุปเปอร์ท็อปก็โต้ เพชรไทยมีทัดมาลาข้างบนตี ซุปเปอร์ท็อป แม่จะโรยๆไปหน่อยปลายยกที่สี่นี่ กรรมการโกมลยังดูอยู่ไม่ไม่แยกอ้าวยังออกอาวุธก็ให้สู้กันต่อตี มาแล้วครับมือไปรอดเชือกนิดหนึ่ง ดึงไปกลางเวทีครับ เพชรไทยไม่ปล่อยให้ทางด้านซุปเปอร์ท็อปได้หายใจโอ้โหคราวนี้เรียกคืนมาได้ครับ ขวัญและกำลังใจนี่มาอีกเต็มทีเดียว ยังครับยังไม่มีอะไรแน่นอน ซุปเปอร์ท็อปน้ำเงินจังหวะกระตุกแล้วตีแต่ว่าเพชรไทยนี่แกมา มาทุกด้านทุกกระบวนทีเดียวคุณสมิงขาว
แม่เพชรไทยนี่กินยาขยันเดินตลอดบี้ตลอดจ่าหินเชียร์อยู่ที่มุมฝ่ายแดง น้ำเงินมีทั้งลังไซน้อยและเด่นศึกคุณพ่ออ้าวขวาอีกดอกนึง แม่แดงนี่ดื้อแล้วชนอย่างเดียวเลยปล้ำลูก แม่แข็งแรงนะครับคุณอาจครับ
จังหวะจะโคนของซุปเปอร์ท็อปนี่สวยงามครับแต่ว่ามาเจอลูกอย่างนี้ไม่ยอมให้หายใจนี่มันบางทีก็ลำบากเหมือนกันเพราะว่าเพชรไทยนี่แกบี้ติดเหลือเกินครับ เดี๋ยวออกแข้งลีลาสวยงามครับทางด้านซุปเปอร์ท็อป แต่ไปเจอลูกแข็งแรงนี่ดิครับ ปล้ำปล้ำเหวี่ยงปล้ำตีของทางด้านเพชรไทยเข้าไป แม่ก็เรียกว่าอย่างนี้หมดยกที่สี่ครับ เหตุการณ์ในยกที่สี่จะเป็นอย่างไรกันบ้างครับที่เราเห็นกันให้ดูกันช้าๆจังหวะกระตุกลูกนี้ทำได้ดีครับทางด้านซุปเปอร์ท็อปแต่ว่าภาพโดยรวมแล้วนี่ความแข็งแรงของทางด้านเพชรไทยนี่โอ้โหเหลือเกินอาวุธนี่ถ้าจะว่าไปนะเราวิเคราะห์กันว่าพอๆกันเท่ากันแต่ว่าทางด้านซุปเปอร์ท็อปจะ
ครับ แข็งแรง
เสียเปรียบในเรื่องของความแข็งแรงใช่ไหมคุณสมิงขาว
ครับเพราะว่าทางเพชรไทยนี่แข็งแรงและเดินด้วยมวยแข็งแรงและเดินเดินบี้อายุแค่สิบเจ็ดนะครับเยาวชนไทยในห่างไกลยาเสพติดน่ารักทุกคนนะครับคุณอาจครับ
ครับ ครับก็ ร่วมกันครับรณรงค์ครับยาเสพติดนี่โอ้โหเข้าที่ไหนก็ที่นั่นหายนะไปนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปใกล้เคียงหรือว่าอย่าไปทดลองนะครับถ้าจะลองนี่ลองออกกำลังกันดีกว่านะครับ <laughs> มาเอามาดูยกสุดท้ายซุปเปอร์ท็อปศิษย์เด่นศึกครับฝ่ายน้ำเงิน เพชรไทย เพชรเมืองวิเศษฝ่ายแดงครับนี่ก็คือมวยรอบอีซูซุครับครั้งที่สิบสองครับในสายดีครับมามาการโกมลใบเงินผู้ชี้ขาดบนเวที เอารัฐรัฐไม่ยอมให้อยู่ห่างแล้วตอนนี้เพราะว่าตัวเองถือว่าสถานการณ์ได้เปรียบครับ พยายามป้องกันตัวครับ โอ้ยหันมาเล่นของมีคมคุณสมิงขาวเสียเถอะ
แม่ ก็มี ยกนี้ต้องหันมาเรียกว่า เรียกว่าเจกเลียบคือตามภาษาศัพท์จีนก็บอกว่ามีหมัดอันเดียวก่อน
ครับ
และมีศอกด้วยก็สองอย่างนะครับต้องตีให้น็อกหรือให้แตก
วันนี้สามคู่ที่ผ่านมานั้นแตกทุกคู่นะครับแล้วก็อ้าวดูเหมือนว่า อ๋อยังมา มีเลือดมาหรือเปล่าทางด้านคุณสมิงขาวคู่นี้ก็แตกครับทางด้านเพชรไทย
แม่ อ้าว
โอ้โหเล่นของมีคมเมื่อตะกี้นี้แตกที่โคนผมครับเลือดทะลักเลยทีเดียว
ถ้าทำให้คู่ชกแตกนี่ได้แต้มนะครับได้หนึ่งแต้ม
อ้าวเอาละเอาละ แล้วตัวเองแตกด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องดูกันนะครับทางด้านซุปเปอร์ท็อป ก็มีเลือดติดที่หน้าแต่ว่าที่แน่ๆนี่ฝ่ายแดงครับแดงทั้งตัวแล้วนะครับตอนนี้ แตกที่บริเวณโคนผมครับเหนือศีรษะโอ้โห นี่ถ้าแตกตั้งแต่ยกต้นๆก็อันตรายเหมือนกัน
แม้แต่เลือดเยอะนะครับคุณอาจครับ
ครับ
เลือดเยอะเพราะว่าเด็กอย่างว่าและเด็กใหม่อายุแค่สิบเจ็ด
ครับ นักกีฬาครับ กำลังออกกำลังกายอย่างนี้หัวใจสูบฉีดแรงครับเพราะฉะนั้นแหมชีพจรเต้นแรงเลือดก็พุ่งตามจังหวะการเต้นของหัวใจแหละ โอ้โหเลือดเข้าตานิดนึงกรรมการกมลมองมองเล่ๆอยู่แต่ว่ายังไม่เห็นแผลชัดเจนครับ
แม่พูดว่า เด็กรุ่นใหม่ๆนะครับมาชอบเรื่องของกีฬาแล้วนี่ เป็นเด็กที่น่ารัก ทำให้เราประเทศชาตินี่ก็เจริญรุ่งเรืองด้วยห่างไกลยาเสพติดไปเลย อย่างฟุตบอลนะครับตอนนี้ก็รีซอร์กำลังดัง
ครับ โอ้โหเรียกว่าเป็น super sub หรือว่าตัวทีเด็ดเลยทีเดียวเดี๋ยวก็คงต้องเชียร์กันนะครับหลังจากจบ ทางด้านศึกเจ้ามวยไทยแล้ววันนี้ชมกีฬากันทั้งวันครับ ส่งแรงใจไปเชียร์นักกีฬาไทยในซีเกมที่มาเลเซีย เอาละครับมาบรรดาพี่เลี้ยงบอกว่าระวังระวังหมัดสูงเอาไว้จ่าหินนี่ก็มายก ใส่หมวกกันน็อกไปด้วยครับตัวเอง เลือดไหลออกมาเยอะทีเดียวครับโอ้โหน่าจะแตกลึกครับ เพียงแต่ว่า เรายังไม่เห็นบาดแผล จังหวะต้นยกครับที่เข้าไปฟันกันเดี๋ยวคนละฉับสองฉับนี่ผลสุดท้ายเพชรไทยครับได้เลือด แฟนๆปรบมือครับเพราะว่าทั้งคู่มีหัวจิตหัวใจของนักชกเต็มเปี่ยมทีเดียวใครจะได้รับการชูมืออย่างเป็นทางการก็รอครับมาดูทางด้านสนธยาไพรอนันต์กลับไปทางด้านชลอวิเศษชัยยะแล้วก็หันไปทางด้าน แดงครับ เพชรไทยเพชรเมืองวิเศษเป็นฝ่ายชนะคะแนนไปนะครับ
ก็ตอนนี้ตัวแทนนะครับตัวแทนคุณกองพลสว่างภักดีผู้จัดการฝ่ายขายบริษัท เอ็น เค ไทยจำกัดมอบนาฬิกาออสตินกินขาดมาเท่ ให้กับผู้ชนะไปแล้วนะครับออสตินกินขาดมาเท่
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่านึกถึงมวย โอ จี